สาวก Toyota FORTUNER บอกเลยต้องห้ามพลาดคันนี้ค่ะ เพราะว่าสภาพสวยแล้วก็ไมล์น้อยมาก ๆ เลย กับ Toyota FORTUNER สองจุดแปด Legender Black Top นะคะ เป็นตัวขับ สอง ปี สองพันยี่สิบ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ มีระบบ Auto High Beam มาพร้อมไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยว Sequential กระจังหน้าสีดำดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมเรดาร์ของ Toyota Safety Sense เลย ด้านข้างนะคะ เป็นล้ออัลลอยสี two-tone ขอบ ยี่สิบ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นชุดแต่งสีดำ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี และก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รอบคันสวยมากเลยนะคะคันนี้ไฟท้าย แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดพร้อมกล้องมองหลัง คันนี้นะคะ ได้หลังคาเป็นสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ประตูฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง มาพร้อมแถวที่นั่งมากถึง สาม ตอนเลย คันนี้ได้ภายในเป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญคันนี้อายุรถ ห้า ปี ไมล์ยังไม่ถึงแสนโลเลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปรับรองคุ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของราคาแล้วก็ค่างวดจะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะคะ คอมเมนต์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ รับสิทธิ์ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ และดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองสำหรับของแถมและโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ อ่านได้ที่แคปชั่นใต้คลิปนี้เลย ใครที่สนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ